ครับ ตื่นเช้ามาวันนี้ก็เลยคิดว่า เออจะถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าผมนอนยังไง ผมอัปเดตเตียงใหม่แล้วนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับ ก็คือ พับเบาะคน พับเบาะด้านข้างไปจนสุดแล้วนะครับ แต่คราวนี้ผมเพิ่ม ผมไม่ได้ใช้เป็นของมาวางนะครับ ก็ ใช้วิธีออกเหล็กเอาครับ ออกเหล็กมาเป็น ครอบเบาะไปเลยนะครับ ไม่ได้ถอดเบาะออกนะ ครอบเบาะออก ครอบ เนี่ยครับ โดยที่เนี่ยครับ มี ขาค้ำไว้ตรงนี้อันนึงนะครับ ไว้ตรงด้าน ด้านท้ายตรงนี้อันนึง แล้วก็อันท้ายนั่นอีกอันนึง เป็นค้ำสามขานะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นรางสไลด์เฉยๆครับ ก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้ใส่รางเหมือนรางลิ้นชักนะครับ ก็แค่เอาสอดไปตามช่องเหล็กนี้เฉยๆ มันมีช่องเหล็กกับช่องไม้เนาะ ผมก็เอาสอดเข้าไป ไว้เวลาเลื่อนเก็บแล้วเราจะเอาเบาะนี้มาใช้งานนะครับ ส่วนนี้ก็ใช้ ฟูกฟูกทั่วไปเลยครับ ใช้ฟูก ฟูกยัดนุ่นนะครับ แล้วก็นอน แล้วก็พวกที่นอนมาใส่อะครับ นี่ครับ ส่วนวิธีการขึ้นนอนก็ สำหรับผมคนเดียวนะฮะ ผมก็แค่พับเบาะคนขับ แล้วก็ ขึ้นนอนจากฝั่งนี้จะสะดวกกว่า แล้วเราก็ ตรงนี้ก็จะใช้มุ้งนะฮะ ใช้มุ้งเหมือนเดิม ใช้มุ้งครอบไว้ ทั้งสองด้าน แต่ตอนนี้ตื่นเช้าแล้วผมก็เลยถอดออกนะครับ ตอนกลางคืนนะผมจะปิดหมด ปิดหมดเลยนะฮะ ปิดให้มันมืด เพราะว่าชอบนอนมืดๆนะฮะ ก็เลยปิดหมด นี่ตื่นเช้ามาก็เลยถ่ายให้เพื่อนดูนะฮะ ส่วนอันนี้มันก็พับได้ครับ เพราะตอนเก็บเดี๋ยวผมจะลองเก็บให้ดูนะ ตอนเก็บก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ผมก็ เนี่ยครับ เราก็เลื่อน เลื่อนนี้เข้าไป อย่างเงี้ยนะครับ ก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็พับใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนเราจะใช้งานเราก็ดึงมันออกมา ถ้า ถ้าใครไม่ถนัดงานเหล็กทำเป็นไม้ก็ได้นะครับ ก็ ก็ไม่ ไม่ผิดเหมือนกัน แค่เรามาทำขาค้ำไว้นะครับ ส่วนไม้ก็ใช้ไม้อัดอย่างเงี้ยครับ มา มาลอง ก็ได้ครับ รับน้ำหนักได้ อันนี้ผมก็ใช้ประโยชน์เป็นที่แขวนเสื้อผ้าแทนนะฮะ เนี่ยแหละครับ อ่ะ เดี๋ยวลองนอนให้ดูดีกว่า นะครับ ลองนอนให้ดูว่าจะนอนยังไงนะฮะ เนี่ยครับ นอนสบาย สบายเลยนะครับ ก็คือแบบ มีพื้นที่ให้เรา ได้เต็มที่เลยนะครับ ส่วนเนี่ยครับ มันถามว่าโล่งไหมก็โล่งนะฮะ เพราะว่าก็ยัง มีพื้นที่ให้เรานะฮะ ถ้าเป็นสองคนก็จะก็จะได้ได้เหมือนกันนะฮะ แต่แค่ไม่ไม่มีพื้นที่วางของนะครับ ก็จะต้องไปวางของตรงจุดอื่นแทนหรือว่าดีไซน์การวางของใหม่นะฮะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม ผมด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะ ทยอยอัปเดตอะไรเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ฝากเพื่อนติดตามนะครับ ขอบคุณครับ ตอนออกแบบอะครับ ก็ต้อง อ่าวัดตรงด้านท้ายกับตรงด้าน ด้านที่เป็นพักเท้านะครับ อ่าด้านที่หนึ่งกับสองเนี่ยมันมันจะเท่ากันนะครับ ส่วนสามเนี่ยก็คือจะสูงเท่ากับอ่า ตอนเราพับเบาะจนถึงที่พักเท้าอะนะครับ แล้วก็ตอนติดตั้งอ่ะผมเอาเข้ารูปนะครับ ก็ก็เลย ก็เลยติดตั้งได้ นี่นะครับคือวิธีการติดตั้งนะฮะ ตอนติดตั้งก็คือ ด้านที่สามนะฮะ ส่วนด้านที่สองเนี่ยจะวางอยู่บนถาดวางนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพับเบาะเข้าไป พับเบาะหน้าไปจนสุดแล้วนะฮะ นะฮะ อันนี้คือด้านที่สองกับด้านที่หนึ่งนะฮะ อันนี้เนี่ยคือเอาวางบนถาดวางนะฮะ คือมันขนาดเท่ากันนะครับ ส่วน ด้านที่สามก็จะสูงเท่ากับ ระยะพักเท้านะครับ จะสูงกว่าเพื่อนนะฮะ ตอนติดตั้งนะฮะ เราก็จะเลื่อนเบาะหน้านะฮะ เลื่อนเบาะหน้ามาจนสุดเลยนะฮะ แล้วก็พับเบาะจนสุดนะฮะ อ่า อันนี้ก็คือที่ผมทำเลื่อนไว้นะครับ ทำเป็นตัวตัวเลื่อนไว้นะฮะ แล้วเราก็จะเอาแผ่นไม้มาวางนะครับ แผ่นไม้ นี่ก็จะได้พื้นที่ที่ที่เรา เอามา สำหรับวางฟูกนอนได้นะครับ แต่ถ้าใครต้องการจะทำเป็น สำหรับสองคนนะฮะ ก็แค่ขยายมาอีกด้านหนึ่งให้มันเต็ม
อันนี้ก็สำหรับนอนคนเดียวนะฮะ ก็ จริงๆมันพับเบาะมันมาเอาเบาะนี้ขึ้นมาได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ จริงเราก็ ใช้ประโยชน์ได้ครับผมก็ก็เลยไม่ได้ทำเป็นเตียงใหญ่ เพราะว่านอนคนเดียวก็จะเป็นอย่างนี้ ความยาวตรงนี้ครับยาวประมาณ อืม สองเมตรยี่สิบครับ ประมาณนั้นครับ สองเมตรยี่สิบ ส่วนความกว้างนี่ ตรงแคบสุดนี่หกสิบเซน กว้างสุดตรงนั้นแปดสิบ แปดสิบกว่าๆถึงหนึ่งเมตรอะครับ ประมาณนะฮะ เพราะว่าอันเนี้ย ผมเอามันเข้ารูปตามร่อง นะครับ อันนี้ก็สำหรับนอนคนเดียวนะครับ โดยที่เราไม่ต้องถอดเบาะเลย ก็ใช้แค่แผ่นไม้แล้วก็ เหล็กครับ เหล็กออกเอาครับผม ถ้าใครไม่ถนัดงานเหล็กก็ใช้ไม้เอาก็ได้ครับ ก็ค้ำสามจุด ค้ำจุดนี้ จุดนี้ แล้วก็ด้านหน้าอีกจุด เนี่ย ด้านหน้านี้อีกจุดหนึ่งครับ ส่วนอันนี้เรา อ่า ผมใช้วิธีการ เอาแบบมันสอดได้ครับ ไม่ได้ทำรางเลื่อนอะไรนะ เอาแบบมันสอดได้เฉย แล้วก็ นะฮะ มันก็จะยืดหดได้ เวลาเราใช้งานปกติก็ เบาะอันนี้ก็เลื่อนมาได้ปกติครับผม แต่ตอนนอนก็แค่เลื่อนไปด้านหน้าให้สุดเฉยๆครับผม กับมีแผ่นไม้แผ่นนี้แผ่นหนึ่ง จริงๆมัน ถ้าความความกว้างไอ้ความยาวเท่าเท่าด้านเนี้ยจะดีมาก พอดีไม้ผมมาเหลือแค่นี้ก็เลยได้แค่นี้ โอเค อันนี้สำหรับนอนคนเดียว ง่ายๆฮะ ก็ช่วยช่วยให้มันเรียบขึ้น จากของเดิมเนี่ย ของเดิมที่ผมทำรอบที่แล้วก็แค่พับเบาะ แล้วก็เอาของมาวางนะครับ เนี่ยครับ พอ พอเอาฟูกมาใส่ก็พอดีเลยสำหรับนอนคนเดียว ถ้าเป็นสองคนก็ทำแบบนี้อีกชุดหนึ่งครับ ด้านข้างฝั่งนี้ นะครับ ก็ ก็จะได้ครับ นอนสองคนได้สบายเลย เหลือๆครับ เหลือๆ ส่วนเรื่องระบายอากาศก็เหมือนเดิมฮะ ใช้พัดลมตัวหนึ่งแล้วก็ อ่า มุ้งนะครับ มุ้งกระจกเอา